ที่จะมาร่วมงานกับช้างคูบูคูขับแล้วเนี่ยจะเป็นครั้งที่สองแล้วนะสองแล้ว
เป็นครั้งที่ 2ครับขอบคุณมากๆเลยครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วก็สนุกมาก
อ่า
มีโอกาสได้แบบว่าไปลงเรือได้ไปปาร์ตี้กับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เติมเต็มเพราะว่าเพื่อนจริงๆฮะ เพื่อนเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย ได้รู้จักพี่ๆศิลปินหลายคนด้วยจากรอบที่แล้ว ใช่ครับผม
เดี๋ยววันนี้จะมีโชว์ร้องเพลงบนเรืออีกไหมครั้งที่แล้วมี
ครั้งนี้ขอมาเป็นคนร่วมงานบ้างครับใช่ครับอาจจะไม่ได้มีร้องเพลงวันนี้
อ่า
เดี๋ยววันนี้ฟังไบร์ทร้องเพลงดีกว่า
อ่า
ครับผมเตรียมมาปล่อยจอยมาชื่นชมงานบ้างครับ
การเปิดประสบการณ์กับช้างคู่บูคูขับเป็นไงบ้างฮะ
โอ้ดีนะครับผมจริงๆต้องขอเครื่องดื่มอร่อยด้วยครับ <laughs> ใช่ครับแล้วก็จริงๆมากี่ครั้งก็รู้สึกดีทุกครั้งครับเพราะว่ากิจกรรมก็ดีมากๆแล้วก็ ในที่จัดแสดงแต่ละครั้งก็แบบว่าโหยิ่งใหญ่อลังการมากครับดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับผม
ฝากงานดีๆแบบนี้เลยนะ
ครับผมงั้นขอฝากด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เดี๋ยวจะมีล่องเรือกันในวันที่ 12-24 ธันวาคมนะครับสามารถซื้อบัตรกันได้เลยนะครับเราจำหน่ายบัตรกันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันซื้อบัตรได้ที่ไหนนะครับก็ติดตามได้ทางเพจของโคบูคุช้างโคบูคุคลับเลยครับผมฝากด้วยครับวันนี้ครับ
อ่าที่จะ
พี่คริสถามเรื่องตานิดนึงที่เราเคยเป็นตาอักเสบใช่ปะกระจกตาอักเสบตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็ไม่ได้มีอาการป่วยจากมันแล้วครับแต่ว่าเวลาที่นอนน้อยมากๆคือนอนไม่ถึง6ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับตื่นมาจะลืมตาไม่ค่อยขึ้นตาจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
ก็หยี
อันนี้คือนอน
ตาหยี
นอนไม่พอใช่ไหมวันนี้
เวลานอนน้อยตาจะเป็นอย่างนี้แต่วันนี้นอนเต็มที่ครับ
ก็เลยตาม
ใช่ก็เลยตาโตขึ้นนิดนึงคือตอนนี้รู้สัมผัสได้เองว่าเหมือนเวลาเจอแสงแรงๆอะครับลืมตาไม่ขึ้นแล้ว
อ่า
ตาจะแทบจะปิดหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เวลาเราทำงานเราก็อยู่กับ
เล่นเกมใช่ไหม
มันเป็นเอฟเฟกต์จากการที่เคยเป็นแผลกับตาขาวครับมันเลยทำให้กระจกตาเรา sensitive มากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยครับคือคุณหมอบอกว่าเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตอยู่แล้วไม่มีดีขึ้นแต่ว่า
ไอ้เรื่องตาหยีแบบว่าโดนแสงเยอะๆเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็ตื่นมาตาแห้งง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับต้องหยอดตาตลอดใช่ครับ
ไม่มีวิธีการรักษา
ใช้น้ำตาเทียม
ตอนนี้แค่ maintain มันครับ maintain ให้มันไม่กลับมาเป็นแผลอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนตัวคริสคิดว่ามันกระทบกับการแบบใช้ชีวิตไหมอ่ะ
ในชีวิตประจำวัน
ช่วงที่มัน weak มากๆอ่ะกระทบทุกอย่างเลยครับทำงานไม่ได้ต้องเข้าสตูเจอไฟแบบเนี้ยครับก็ใส่แว่นดำตลอดอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนี้ไม่ได้กระทบกับชีวิตมากแต่ผมรู้สึกว่ามันน่ารำคาญอ่ะคือตื่นมาตาแห้งตาอยู่อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ยครับก็บางทีก็มันแบบมันไม่ได้แสบมากแต่มันพอมันแห้งอะครับเข้าใจความตาแห้งของมันไหมครับมันจะระคายเคืองนิดนึงครับ
แต่การทำงานของเรามันท่ามกลางแสงจริงๆนะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เราป้องกันยังไง
คือหยอดตาเป็นทางเดียวที่คุณหมอบอกว่าทำได้ใช่ครับหยอดตาให้มันชุ่มชื้นเข้าไว้อะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวตาเดียว
ไฟนี้สู้ได้ใช่ไหมลูก
สู้ได้ครับ
แล้วอนาคตต่อไปมันสามารถแปลงมันเป็นอย่างอื่นหรือรุนแรงมากขึ้นได้ไหม
ผมว่าถ้าทุกครั้งที่ตาแห้งแล้วผมไม่หยอดตาหรือไม่ทำให้มันดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอบตากระพริบทุกครั้งมันก็จะขูดจนกลับมาเป็นแผลอีกรอบใช่ครับ
สิ่งที่คุณหมอห้ามเด็ดขาดเลย
จริงๆคุณหมอบอกว่าไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้เล่นเกมนะครับคือใช้ชีวิตได้ปกติเลยแต่ว่าก็ดูแลมันหน่อยใส่แว่นกรองแสงหยอดตาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ห้ามเล่นในที่มืด
ใช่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 ครับตอนนี้คือไม่ดูหนังไม่เล่นเกมในที่มืดแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนทำประจำเลยครับ
ตอนนี้เล่นเกมก็เลยเปิดไฟสว่างเลย
ใช่ตอนนี้ก็เลยเล่นเกมเหมือนเดิมแต่ว่าเปิดไฟสว่างขึ้น ใช่ครับเป็นหน้าที่ของคุณหมอที่ต้องรักษาเรานะฮะ
จะตีใช่ไหมลูก
<laughs> นั่นน่ะสิครับ ครับ
อาถามถึงงานเพลงบ้าง
ครับผม
หลังจากความสำเร็จของโชว์มาเป็น10 ล้านวิวแล้ว
โอ้ผมขอบ
อ๋อ
คุณมากเลยครับเจ็บเมื่อไหร่ call me 10 ล้านวิวแล้วครับขอบคุณมากๆเลยครับดีใจมากๆเลยครับคือตั้งแต่ปล่อยเพลงมาครับ มีเพลงเดียวในชีวิตที่ไปถึง10 ล้านวิวคือเพลงแรกเลย หลังจากนั้นอีกเป็นตับไม่ถึงเลยครับใช่ครับมาถึงที่เพลงนี้ครับเจ็บเมื่อไหร่ call me ขอบคุณมากๆเลยครับ
moment นี้มันรู้สึกยังไงบ้างว่าเออเพลงเราแบบไปถึงจุดนั้นได้นะ
จริงๆผมรู้สึกดีใจเพราะว่าเพลงนี้ มันมีคนอื่นช่วยเยอะครับ เพลงนี้พูดจริงๆว่ามาถึง10 ล้านวิวหรือว่าเป็นที่รู้จักไปทั่วแบบนี้ครับไม่ใช่เพราะผมคนเดียวเลยอะไรเงี้ยครับมีหลายคนเข้ามาช่วยแล้วมันเป็นความรู้สึกดีๆที่แบบมอบให้อะไรเงี้ยครับอย่างน้องๆวงเกิร์ลกรุ๊ปมินดี้อะไรเงี้ยครับคือน้องๆเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักเพลงนี้เยอะมากจริงๆครับใช่ครับแล้วก็ มีเพื่อนๆศิลปินหลายคนแบบเต้นคอนเทนต์กันอะไรเงี้ยครับก็แบบดีใจที่ทุกคนแบบว่าเห็นเพลงเราอะไรเงี้ยครับ
ชื่นใจไหมชื่นใจไหมพอเราไปทำ challenge เยอะ
โหชื่นใจมากครับ challenge เยอะ challenge จนไปถึงศิลปินเกาหลีที่มาเยี่ยมเมืองไทยเขาก็ให้เอาไปเป็น challenge ให้พวกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่หลายคนก็เหมือนหลายคนก็ไม่รู้ว่าเออมันคือเพลงของคริสคือได้ยินคือคุ้นหูมากเลยอะแต่แบบ
ทุกวันนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่ฮะเพื่อนมัธยมผม
<laughs> พี่เป็นต้น
เป็น TikToker
เออ
เต้น TikTok อยู่นานมากเต้นเพลงผมไปแล้วด้วยเพิ่งทักมาเมื่อไม่นานเพลงปล่อยเป็นปีแล้วฮะเพิ่งทักมาไม่นานเอ้าเพลงคุณเหรอ
เออ เออ
ไม่รู้เลยฮะ
เสียใจหรือดีใจเอาจริง
ยังไงผมก็ดีใจนะเพราะว่ามันเป็นเนื้อเขาจำผมไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกแบบนี้มันเรียกว่าเป็นแฟนเพลงครับใช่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 
มีคนมาทักไหมคิดว่าแบบว่าเอ้าคิดมา cover เพลงของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
มีไหมโดนไหม
ยังไม่มี ถ้ามีก็จะบอกว่าไม่เป็นไรผม cover ได้ครับ
คือมันชื่นใจกว่าไหมที่แบบเฮ้ยคนชอบทั้งๆที่ไม่รู้มันเป็นเพลงเราอะไรอย่างน้อยเขาก็ชื่นชอบในผลงานเราจริงๆเลย
คือจริงๆอ่ะมันก็ต้องยอมรับว่าเป็นเพลงที่ฮิตท่อนฮุกจริงๆครับคือท่อนฮุกเป็นท่อนที่ทุกคนร้องกันได้แต่ว่าท่อนอื่นๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักอะไรเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็ยังดีใจอยู่ดีเพราะว่า อย่างที่พี่แกงส้มบอกไว้ตั้งแต่ที่เราก่อตั้ง Riser Music อะครับว่าพวกเราทุกคนอ่ะมีแฟนคลับ แต่ว่าพวกเราไม่เคยมีแฟนเพลงเลยใช่เราแค่อยากลองดูว่าพวกเราจะสามารถมีแฟนเพลงได้ไหม
ทั้งหมด
เพลงนี้ก็เป็นคำตอบให้เราได้ครับ
เอามีแฟนเพลงแล้ว
ใช่ครับ
อยากฟังเวอร์ชัน
เพลง
original ได้ไหม
<coughs>
อ๋อ วอ
โอ้ยท่าด้วยเหรอ
เออ
ผมเขินเวลาตัวเองเต้นทุกครั้งเลยอ่ะ เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมาพอดีกว่าครับ
แต่จริงๆอะเพลงนี้ก็ทำให้เราแบบมีงานเพลงหมายถึงว่างานโชว์เข้ามาเยอะมันเหมือนเป็นนักร้องจริงๆเลยอะที่ตอนนั้น
คือมีงานให้เราได้ไปร้องเพลงไม่เท่าไหร่แต่บางครั้งเรามีงานไปร่วมงาน festival ที่ ผมมั่นใจมากว่าทุกๆคนที่มาดูอ่ะผมว่าบางคนก็ไม่รู้จักเรานะ
อ่า
บางคนเป็นแฟนคลับของศิลปินท่านอื่นอะไรเงี้ยครับแต่พอเราร้องท่อนโทรมานะโทรมาเขาร้องด้วยได้เขาร้องกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าโอเค
เออ เออ
อันนี้น่าจะเป็นแฟนเพลงของเราแล้วล่ะ
มีศิลปินโทรมาขอเยอะไหมคะว่าขอเอาไปล็อกหน่อยนะเอาไปอะไรเงี้ย
มีครับก็มีพี่แจมครับแต่ว่าพี่แจมก็คือมาคุยกันตลอดว่าเฮ้ยมีเวอร์ชันสามช่าด้วยเหรออุ้ยอยากได้
เออ
ขอไปร้องหน่อยแล้วก็มีวันหนึ่งไปร่วมงานมาครับแล้วก็คือ
เออ
line up เป็นพี่แจมพี่ฟิล์มแต่ว่าดันมาไม่ตรงกันครับถ้ามีโอกาสได้ตรงเวลากันเนี่ยเดี๋ยวผมจะชวนพี่แจมขึ้นมาร้องด้วยซะหน่อยขอซะหน่อยขอซะหน่อยครับ
ตอนนี้
จริงๆอยากทำครับอยากทำเพราะว่าเรามีคอนเสิร์ตแล้วก็มีงาน festival บ่อยครับเราทำเวอร์ชั่นใหม่อยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันไลฟ์ไงครับยังไม่เคยแบบอัดเก็บไว้ให้ฟังใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ
กดดันเลยไหมว่าซิงเกิลต่อไปจะต้องให้มันเป็นไวรัลอีก
จะเสร็จแล้ว
ผมไม่กดดันเลยฮะเพราะซิงเกิลต่อไปปล่อยออกมาแล้วฮะ
เออ
ยอดวิวไม่ไปไหนเลยฮะ
อ๋อมันเสียความมันเสียอะไรมันเสีย
รอก่อนรอก่อน
อะไรนะฮะ
มัน fail
รอจังหวะก่อน
มัน fail ไหมล่ะ
บ้างไหมอ่ะ
อ๋อไม่ fail เลยฮะรู้อยู่แล้วจะเป็นอย่างนี้ฮะ <laughs> รู้อยู่แล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ
ซิงเกิลสองเนี่ยเหรอเข้าใจได้
ครับซิงเกิล2ก็คืนนี้ออกใหม่เป็นเพลงที่แต่งเองครับซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเพลงที่ผมแต่งเองจะเป็นแบบนี้ฮะ <laughs> ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
แต่ตอนนี้ก็คือเราเหมือนเป็นนักร้องมากกว่าเป็นนักแสดงแล้วนะทุกวันนี้มีคอนเสิร์ตมีโน่นมีนี่เยอะไปหมด
ครับผมรู้สึกเหมือนตอนนี้จะมีงานพิธีกรกับศิลปินมากกว่างานแสดงแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีงานแสดงเลยนะฮะ
เออ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวนี้จะไปญี่ปุ่นกับไบรท์อีกไปงานคอนเสิร์ต
อ๋อใช่ครับผมงานเขาดาวครับใช่ครับ
อ่า ทำไมปีนี้ไปเขาน์ดาวน์ถึงญี่ปุ่นเลย
ปีนี้ได้ไปเขาดาวถึงญี่ปุ่นเลยครับนี่ต้องขอขอบคุณมากด้วยเพราะว่างานเนี้ยคือติดต่อจองคิวไว้ตั้งแต่นู่นเลยนะแม่ครึ่งปีที่ผ่านมาใช่ครับคือจองข้ามครึ่งปีมาเลยใช่ครับก็ดีครับได้เจอน้องด้วยครับ
ไปที่เมืองไหนครับงานคอนเสิร์ตครั้งนี้
โตเกียวครับผม ไปเมืองโตเกียวครับ
ไม่เกินนะไม่
ดีนะทัน
ใช่ครับ
เกินนะ
ทัน
ครับ
ทันไม่ตรงกัน
ทันใช่ครับ
วันนี้บอกในฐานะศิลปินที่มีความ
เออ
โอ้ย คือมีความสุขที่เพลงถึง10 ล้านวิวด้วยครับแล้วก็มันเป็นเพลงที่เอาไว้ให้ผมไปแนะนำตัวกับแฟนเพลงในแต่ละที่ด้วยครับแล้วก็ดีใจที่วันนี้ มีโอกาสได้ไปร่วมงานร้องเพลงหลายที่รู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กๆใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมไปสักมาด้วยนะ
ยังไง
แต่ว่ายังไม่ได้โชว์เลยครับผมคืออันนี้ก็เป็นอีกความภูมิใจหนึ่งครับ
สักอะไรลูก
ไปสักลายโลโก้ของโปเตโต้มาครับ
อ่า
ใช่
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ทำยังไงดีอ่ะให้เห็นอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
มันลึกมันลึกไหม
ไม่ลึกไม่ลึกตรงนี้เห็นเลยแม่เดินมาเลย
ไม่ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะแม่ยุ้ยจัดการ
อ่ะแม่ยุ้ยแม่ยุ้ยเอาหน่อย
อ๋อ
คนบอกว่าสักแค่นี้คนบอกว่าสักแค่นี้จะอวดทำไม
อ่า
ครับ ไม่แต่ผมรู้ว่าเออก็ดูเป็นศิลปินขึ้นนะ
มันมีคุณค่าทางใจกับเรายังไง
มีคุณค่าทางใจมากครับ เพราะว่าจริงๆคือโปเตโต้เป็นเหมือน god ของเราเลยครับ ชอบมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับ แล้ว ยิ่งชอบเขาไปอีกตอนที่เราไปบอกกับพี่ปั๊บว่าเราสัก tattoo นี้มา แล้วพี่ปั๊บก็บอกความหมายของตัว P ตัวนี้ที่เขาไปเลือกมาเป็นโลโก้ของวงอะไรเงี้ยครับ ซึ่งตัว P ตัวนี้หมายถึง happiness ครับ หมายถึงมีความสุข ไม่รู้ทำไมพอสักปุ๊บมีความสุขมีความสุข
ยิ้มทั้งวัน
มันเหมือนมีมนต์ขลังอะฮะ
ยิ้มทั้งวันเลยไหม
ยิ้มทั้งวันเลยฮะ ครับผม
พอเขาปล่อยเสรีก็ยิ้มทั้งวันเลย
ยิ้มอย่างนี้ทั้งวันเลย
โอเคจ้า
เอาขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ